เมื่อคืน ถ่ายให้เห็นวันนี้เช้านี้ เรามาถ่ายให้เห็นอีกครั้งนะครับ กองฟาง ฟางมัดหนึ่ง จ้างรถมัดก็15 บาท นะครับ วันนี้เราได้มา100 มัดจะเอามา ห่มดิน ให้กับต้นไม้นะครับ วันนี้ หยุด ปีใหม่กลับบ้านมาก็ไม่ได้หยุดหรอกครับก็ต้องมา ทำงานเกษตรพวกนี้ เตรียมไว้ ต้นไม้เล็กหน้าแล้ง เราก็ต้องดูแลมันหน่อย ก็ เหนื่อยในปีแรก ปี2ปี3นะครับปี4 5ก็สบายแล้วปล่อยธรรมชาติมันแล้ว นะครับ เมื่อคืนก็ นอนอยู่ที่นี่นะครับ สวนบักกุลา ทุเรียน ตรงนี้ใบร่วง ใบเก่าร่วงใบใหม่ก็กำลังแตก ใบออกมานะครับแต่ว่ากิ่งยังไม่มีเพิ่มสงสัย รากยังไม่เดินเท่าไหร่ ต้นนี้ปลูก ช่วงวันออกพรรษา ผ่านมาก็ ตุลาพฤศจิกาธันวา2 เดือนกว่า ไม่รู้จะ รอดหรือเปล่านะฮะ นี่ก็ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ กันพอสมควรอยู่ ประคบประหงมน่าดูครับ ทุเรียนหมอนทองอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ ใบเก่าร่วงใบใหม่แตกออกมา ครั้งหนึ่งแล้วตอนกำลังเป็นใบเก่า แต่ว่ามีอาการใบ หงิก งอเหมือน โดนแมลงหรือว่าโดน เชื้อราก็ไม่แน่ใจนะครับใคร พอมีคำแนะนำในการแก้ไข นะครับ เป็นใบอ่อน ที่ แตกออกมาใหม่แต่ว่ากิ่ง ก้านก็ยังเหมือนเดิมครับ อันนี้จะปลูก หลัง ต้นนั้น เป็นเดือนเหมือนกันนะครับ ต้นแรก ที่เราถ่ายเมื่อกี้ อันนั้นได้2 เดือนกว่าอันนี้น่าจะเดือนหนึ่ง อันนี้ปลูกช่วงพฤศจิกานะครับ ใบจะหงิก งอใบไม่ เต็มอาการอย่างนี้ ใครพอแนะนำได้ครับว่าเกิดจากอะไร ใบ แตกมาแล้วก็ยังเป็นใบหงิกใบงอ ใบไม่สมบูรณ์ ดู เหมือนมีเชื้อราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นหมอนทอง2 ต้น ตอนนี้ เอามาดูทุเรียน ของเรานะครับ ทุเรียนของเรากำลัง แตกยอดใหม่ ยอดเก่าก็ร่วงมั่งไม่ร่วงมั่งกำลังจะ ออก ยอดใหม่กิ่งใหม่ ใบใหม่นะครับ ปลูกเดือนพฤศจิกาปลูกหน้านี้ก็ ต้องดูแลเอาใจใส่หนักหน่อย นี่ก็ เม็ดในยายปางนะครับ ต้นนี้เม็ดในยายปางต้นเมื่อกี้ ต้นนี้ จำไม่ได้แล้ว ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับเป็นทุเรียนโบราณ จากสวน ตาก้านจังหวัดนนทบุรี นี่ค่อยเป็นทุเรียน หมอนทอง อันนี้จาก ทางจันทบุรีนะครับแต่ซื้อมาจากสวน แถว อำเภอวานอน อำเภอวานอนนิวาส กำลัง แตกใบใหม่ เดี๋ยวต้องดูว่าเมื่อมันแตกใบใหม่แล้ว มัน ปรุงสังเคราะห์ แสงปุ๋ยแล้วมันจะ แตก กิ่งก้านสาขา ขึ้นไหมนะครับ ก็ติดตาม การเจริญเติบโตอันนี้ได้2 เดือน 2 เดือนแล้วนะครับ ทุเรียนปลูกทุเรียนหน้า แล้งออกพรรษา ดูวิวัฒนาการความเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงก็ ติดตามได้จากช่องสวนบักกุลานะครับ